ว่าบัง
ครับสวัสดีครับคุณ
เดี๋ยวขอเสียงกรี๊ดดังให้กับiHearหน่อยครับ
นักร้องหล่อมาก นักร้องหล่อมากค่ะ
คุณเบนชลาทิศ
ผู้ชมครับวันนี้นะครับ feedback กับทาง คนในงานวันนี้นะครับกับที่อุดรวันนี้นะครับสนุกมากๆเลยทีเดียวนะฮะในขอถามเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้านหลังก่อนนะครับ นะฮะเป็นไงบ้างครับวันนี้งาน
สุดยอดสุดยอดคุณนัทคุณพัฒกับทีมiHearสุดยอด
ไอเฮีย
ปกติพวกเรานะครับถ้าเล่นดีเนี่ยเขาเรียกiHearนะถ้าเล่นไม่ดีก็เรียกว่า
โอ้
โอเคครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วท่านอื่นเป็นไงฮะโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
พี่หนูขอค่ารองเท้าหนูด้วยรองเท้าหนูส้นหักพี่อย่าลืมแบกค่าเต้นด้วยค่ะหนูเต้นคุ้มมาก
โอเคเคลียร์กันเองนะไปละ
หมดแล้วเยอะเกิน
รายงาน
สรุปเป็นว่าวันนี้อุดรมีความสุขมากๆครับ ขอพรุ่งนี้ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ของเราจงสุขสำราญเหมือนดอกไม้ไม้
นะครับประกอบรายงานนะครับจากอุดรธานีนะครับ
เป็นชลาทิศค่ะ
ชลาภาพสวัสดีครับ
เป็นชลาภาพ
ขอบคุณมากครับ